ครับวันนี้เราอยู่กับช่อง BTVX ทู นะครับ วันนี้เราอยู่กับงานอะไรครับ
งาน
ปัดฉิมนะครับมมสามปหกนะครับ วันนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดใช่ไหมยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับ ตอนนี้ก็ครับ
ถ้าถ้าจะจบแล้วเดี๋ยว
เราจะไปล่าท้าผีกันไหมเดี๋ยววันนี้นะครับ รอวันนี้ เดี๋ยวจะมีคลิปล่าท้าผีนะครับ <laughs> ทำอะไรอยู่ครับ ตอนนี้ก็คือก็มีผู้ปกครองมาร่วมงานเยอะมากครับ
ดูดิ
โอ้นะเวล่ะ
เออปะ
วันนี้อยู่กับช่องอะไรครับ
บี ที วี ทู
โอเคครับ ตารู้จักเรือบรรทุกอ้อยมาชนไหมครับตา ตารู้จักเรือบรรทุกอ้อยมาชนไหมครับ
รู้
มันมันมันแปลว่าเอาของอาจารย์ยอดอะตา <laughs> มันรู้จักตาหรือคน เรือบรรทุกอ้อยใช่ไหมตา
เอ้ย
เรือบรรทุกอ้อยเกี่ยวตาเคยเจอไหมครับ
เคยเออ
มันมันเป็นยังไงครับเรือบรรทุกอ้อย
สมัยเด็กๆเป็นเรือโยงเจ้าบรรทุกอ้อยมา
อ่ะ เรือเรือยก เขาบรรทุกอ้อยมาเหรอตา
เออ
แล้วแล้วมันเป็นโรงผีอ่ะใช่ไหมล่ะ
มันไม่เอา
ตรงตรง
ถ้าไม่เอาใส่แล้ว
ลงเรือบรรทุกอ้อยเลยนะตาจริง
อืม มีจริง
ตอนเด็กตาเคยเจอด้วย
เคยเจอ
โอเคครับ สวัสดีครับตา
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
อ่า
บาย
บ๊ายบายครับตา
อ่า
มาให้ของมา
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ไปตามไปให้ของกันไป
บ๊ายบาย ตอนสมัยก่อนเขาเดินทางเรือจริงไหมครับ
จริง
ไม่มีถนนอะไรอย่างนี้
เออเขาเขาค้าขายทางเรือสมัยก่อน
ครับ ค้าขาย แล้วแล้วเมื่อก่อน มันเป็นอย่างนี้จริงๆไหมตามบ้านเมืองที่เราอยู่ มันก็มีแม่น้ำ
มันก็จะ มีแม่น้ำเมื่อก่อนทางรถยนต์ไม่ค่อยมี
ก็
ทางรถยนต์ไม่สะดวกเขาต้องมาทางน้ำ
เมื่อก่อนม้าเกวียนมีด้วยใช่ไหมครับ
นะ
เมื่อก่อนมีม้ามีเกวียนมีอะไร
มีมีหมด
โอเคครับ ครับ
อ่า
สวัสดีครับ อันนี้น้องอาเซนนะครับ มีอะไรจะพูดไหมครับอาเซน อาเซนบอกว่า เฮ้ยพี่ถ่ายคลิปอยู่ปุณไปไหนมาครับเมื่อวาน
ไปซ้อม
อ๋อไปซ้อมมานะครับ ก็ไอไปไปก็ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวกลางวันจะมีคลิปใหม่นะครับ วันนี้เป็นวันอ่าเรียกว่าอะไรวะวันปัจฉิมใช่ไหมครับ หนูมาช่วยอะไรงานเขาครับ ลองบอกกับกล้องหน่อยมาช่วยอะไรครับ วันนี้
มาเล่นดนตรี
อ๋อเก่งดนตรีนะครับ โตขึ้นเป็นนักร้องนะครับผม
เฮ้ยไม่ใช่
ชอบร้องเพลงอะไรครับ อาปาจินะอาปาจิ
อาปะเจปะเจอาปะเจปะเจ
เอา นะครับก็ฝากน้อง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 ปุณด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
แปะ